โอ้ย เปิดด้วยการยิงจากพี่ปีเตอร์ของเรานะครับผมนะเบอร์ 14 นี่นะครับกับพี่ปีเตอร์สารีวงศ์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเอาตอนนี้ทีมสตริงบุกขึ้นไปบ้างครับแต่ยังไม่ได้บอลนะครับฝ่ายลูกทุ่งเก็บบอลได้นะครับลูกทุ่งเก็บบอลได้แล้วว่ายังไงครับเอาอยู่ที่พี่ไผ่ครับบอลตอนนี้โอ้โหกับเจ้าของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับกับพี่ไผ่พงศกรนะครับ โอ้โหตอนนี้ลูกทุ่งไม่ธรรมดานะครับผมนะเป็นฝ่ายครองบอลได้ดีมากนะครับผมนะบอลอยู่ที่พี่ไผ่นะครับพี่ไผ่จ่ายให้พี่อ๋อ ครับลูกทุ่งยังเป็นฝ่ายของบอลโอ้ยโดนพี่ปีเตอร์ออกนะครับต้องขออภัยนะขอโทษเพื่อนๆนะครับตอนนี้สติงว่ายังไงครับสติงว่ายังไงครับจะบุกจริงไหมครับพี่เบิ้ลว่ายังไง พี่เบิ้ลบอกปกติโยกอยู่ตรงคีย์บอร์ดอย่างเดียวเลยนะครับ พี่ไผ่
เซฟสุดๆเลยครับเซฟสุดๆเลย
เกือบได้แล้ว นะแต่ไม่ได้นะครับพี่ไผ่ตอนนี้ ตอนนี้ลูกทุ่งนะครับผมนะพี่ไผ่ครองบอลอยู่ครับพี่ไผ่ไขว้มาให้พี่ปีเตอร์พี่ปีเตอร์ใจลูก
โอ้โห ห่างประมาณ1 วาแค่นั้นเองนะฮะ
ไม่ธรรมดา
ห่างประมาณแค่1 วาเท่านั้นเองครับ
โอ้โหเป็นยังไงครับลูกนี้เมื่อสักครู่นี้
โอ้โหนี่ว่าฝีมือมากครับ
โอ้โห
ปกติไผ่พงศธรยิงลูกไหนเข้าลูกนั้นครับ
เข้าไหนครับ
เข้าตาข่ายครับ
เข้าตาข่ายนะตาข่ายตรงเลยทีเดียวครับตอนนี้ลูกทุ่งโอ้สติงเป็นไงครับฝ่ายตั้งรับนะฮะสติงบอกตอนนี้ปล่อยให้ลูกทุ่งบุกให้เหนื่อยก่อนนะฮะแล้วสติงเอามั่งนะครับผมตอนนี้เอาสติงเริ่มครองบอลมั่งแล้วครับผมนะอยู่ที่พี่เบิ้ลกางเกงนะครับพี่เบิ้ลโบกกางเกงจิ้มบอลได้แต่ออกไปแล้ว
ออกสนามเลยครับ
ว่ายังไงครับตอนนี้เอาแล้วครับหนุ่ยซิกวันนายครับจ่ายให้พี่ไก่
ไปแล้วครับไปแล้ว
ยังไงครับ
โอ้โห
เป็นไงครับนักถ่ายตรงไหมฮะ
เกือบ
เกือบนะครับผมนะออกข้างเสาไป
แม่ไก่วงกางเกงไม่ธรรมดา
ครับนะฮะ
นะฮะ
ตอนนี้ ก็เอาเป็นไงครับโอ้โห เกือบเสร็จหนุ่ยซิกวันนายแล้วนะครับผมนะตอนนี้บอลอยู่ที่พี่ไผ่ครับพี่ไผ่จ่ายให้พี่ปีเตอร์ครับพี่ปีเตอร์บอกโอ้ยอย่ากระแทกพี่แรงนะ ครับผมนะตอนนี้ว่ายังไงครับแหม
ออกข้างสนามเลย
ที่บอลออกข้างสนามไปนะครับ พี่ไก่
สติงได้บอลครับ
ให้พี่เบิ้ล
ลูกทุ่งแล้วลูกทุ่ง
อ้าวถูก
เอาลูกทุ่ง
มาได้ว่ายังไงครับอยู่ที่พี่ไผ่ครับพี่ไผ่สาพี่ไผ่โอ้โห
เดียว
โอ้โหใครสกัดพี่ไผ่ล้ม ไม่ไนะไม่ใช่โอ้โหว่ายังไงครับบอลยังอยู่ที่ทีมลูกทุ่งพี่ไทย โอ้โหตอกส้นไม่ได้ครับผม
ตอนนี้ สติงนะฮะสติงโยนขึ้นมา
สติงคองบอลอยู่ครับตอนนี้
โยนขึ้นมาครับโยนลูกทุ่งตัดไปครับลูกทุ่งตัดไปครับ
เข้าไหล ลูกทุ่งให้บอลมา
ลูกทุ่งตัดไปครับลูกทุ่งครับ
ต่อบอลมาได้สวยครับออกได้ครับเอานี่ไป ว่ายังไง
โอ้โห เป่า ข้างหลังนะครับ
ออกหลังไป
ลูกนี้เตะมุมแล้วเตะมุมนะครับ